สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับครูคิมนะครับวิชา ดนตรี คราวที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การ กำเนิดเสียงนั่นเอง นะครับ การกำเนิดเสียงเนี่ยก็คือทบทวนอีกครั้งนะครับก็คือการที่วัตถุกระทบกันแล้วก็ เกิดการกำเนิดเสียงขึ้นมาครับเกิดการเสียดสีเกิดการกระทบกันเช่นเครื่องดนตรีนาฏศิลป์นะครับฉิ่งหรือว่า เครื่องดนตรีกลองนะครับ เวลาที่กระทบกันเนี่ยก็ทำให้เกิดเสียงนั่นเอง ส่วนวันนี้นะครับเราก็มาเรียนเรื่อง การ กำเนิดเสียงนะครับแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการสรุป นะครับสรุปเรื่องการกำเนิดเสียง นะครับเราไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คุณลักษณะของเสียงนะครับ คุณลักษณะของเสียงก็จะมีเสียง ดังแล้วก็เสียงเบานะครับ เสียงดังนะครับก็จะเป็น เสียงของการตะโกนนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องบิน นะครับครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับเราสามารถจะย้อนดูใน YouTube ได้เลยนะครับ เสียงเบานะครับก็จะเป็นเสียงกระซิบนะครับแล้วก็เสียง ลมพัดนะครับดูจากในรูปนะครับอันแรกก็จะเป็น เสียงดังนะครับนี้ รูปนี้จะเป็นเสียง ตะโกนนะครับ ต่อมานะครับเสียงดังต่อมาก็คือเสียงเครื่องบิน นะครับเราเคยได้ยินแล้วนะครับที่ครูเคยเปิดเสียงให้ฟังกันนะครับในคลิปเก่าๆนะครับ ต่อมานะครับเสียงเบา นะครับในรูปนี้นะครับ ก็เป็นเสียงของเด็กผู้ชายนะครับคนหนึ่งกำลังกระซิบ ข้างหูกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็จะอยู่ใน เรื่องของ เสียงเบานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเสียงเบาอีกอันนึงนะครับก็คือเสียงลมพัด นะครับในรูปเราก็เห็นลมพัดต้นไม้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือคุณลักษณะของเสียงดังและก็เสียงเบานั่นเองนะครับ ต่อมาคือเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวเสียงสั้นก็คือเสียงเคาะประตูนะครับ เนี่ยเสียงเคาะครับเสียงสั้น เสียงตีระฆังก็เป็นเสียงยาวนะครับเราฟังดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียง สั้นนะครับ เสียงน้ำหยดจากก๊อกน้ำ นั่นคือเสียงสั้นนะครับ เสียงเมื่อสักครู่นะครับคือเสียงน้ำหยดจากก๊อกนะครับต่อมาครับเสียงนาฬิกาปลุกนะครับจะเป็นเสียงยาวนั่นเอง นั่นแหละครับก็คือเสียงยาวนะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของ เสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวนะครับ สรุปเรื่องการ กำเนิดเสียงนะครับการกำเนิดเป็นเสียงเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นความหมายของเสียง ที่มาแล้วก็ลักษณะ นะครับความหมายก็คือ ความหมายของเสียงนะครับความหมายก็คือเสียงเกิดจากการ สั่นสะเทือนนะครับเหมือนมือเนี่ยครับมากระทบกันหรือว่าเคลื่อนไหวตีกัน ทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับเข้าหูของเราทำให้เราได้ยิน นะครับเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนหรือการสั่นไหวของสิ่งต่างๆแล้วก็ล่องลอยตามอากาศเข้ามาใน หูของเรานั่นเอง นะครับข้อ2ที่มาของเสียงก็คือ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ นะครับ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติคือเสียงนกร้องนะครับเสียงฟ้าผ่า ซึ่งเสียงเหล่านี้ มนุษย์ ไม่สามารถทำขึ้นมาเองได้ นะครับ ต่อมาเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคือเสียงรถยนต์ นะครับ เสียงของนาฬิกาปลุก นะครับก็คือเสียงที่ มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับมีโรงงานผลิตขึ้นมา ต่อมานะครับลักษณะของเสียง นะครับก็จะมี3รูปแบบนะครับ แต่ว่าย่อมาเป็นเสียงสูงเสียงต่ำนะครับเสียงดังเสียงเบา แล้วก็เสียงยาวเสียงสั้น นะครับ ต่อมานะครับเป็นการเฉลยการบ้าน แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดนะครับจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 11 แล้วก็หน้าที่ 12 นะครับ หนังสือจะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหนังสือดนตรีนาฏศิลป์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับรูปร่างหน้าปกเป็นอย่างนี้นะครับ น้องๆนักเรียนหลายคนก็คงจำกันได้นะครับ นะครับข้อแรกนะครับให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ นะครับข้อความกับภาพให้ถูกต้อง สัมพันธ์กันสัมพันธ์ก็คือมีความเชื่อมโยงกันแล้วก็ถูกต้องนะครับ 5.1 นะครับอันนี้นะครับ เด็กตะโกนนะครับ เด็กตะโกน อันไหนครับโยงไปที่ไหนครับ จะมีเสียงสั้นเสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงดังแล้วก็เสียงยาวนั่นเองนะครับเด็กตะโกนนะครับ แน่นอนนะครับก็คือเสียง ดังแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ 5.2 นะครับเสียงนาฬิกาปลุก ครูคิมเปิดให้ไปแล้วนะครับเปิดให้ฟังไปแล้วนะครับ เสียงนาฬิกาปลุกนะครับเสียงยังไงครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ เสียงยาวนะครับตึ๊ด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 นั่นคือเสียงยาวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 5.3 เสียงน้ำหยดจากก๊อก นะครับ อันไหนครับถูกต้อง เสียงอะไรครับ เสียงสั้นนั่นเองนะครับ โยงไปแบบนี้นะครับต่อมานะครับ ข้อ 5.4 เสียงตีกลองนะครับเสียงตีกลองคำตอบต้องคือเสียง ทุ้มนั่นเองนะครับตุ้มตุ้มใช่ไหมครับก็เป็นเสียงทุ้ม ต่อมาครับ 5.5 นะครับเป็นเสียงเป่านกหวีด เป่านกหวีดคือเสียงอะไรครับเหลืออันเดียวแล้วครับ เสียงแหลมนั่นเอง นะครับ ทำถูกกันหลายคนเลยใช่ไหมครับเก่งมากครับ ข้อ 6 นะครับ อันนี้เนาะ ให้นักเรียนวาดภาพ นะครับหลายๆคนคงชอบวาดภาพใช่ไหมครับสิ่งของหรือการกระทำที่ทำให้เกิดเสียงมาหนึ่งชนิด แล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าคุณลักษณะของเสียงที่วาดให้ถูกต้อง นะครับวาดภาพสิ่งของหรือการกระทำที่ทำให้เกิดเสียงมาหนึ่งชนิดนะครับแล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมต่างๆนี้ นะครับอาจจะไม่เหมือนครูก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะครับอาจจะ เป็น เรื่องของธรรมชาติหรือว่าเรื่องของ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนของครูเนี่ยก็จะเป็น เสียงที่ ยังไงครับ เสียงอะไรเอ่ยคนตีกลองที่ครูวาดมา เสียงอะไรเอ่ย มีเสียงดังนะครับ อันนี้เสียงดังเสียงเบา เสียงสั้น เสียงยาวเสียงทุ้ม เสียงแหลม ตีกลองต้องเป็นเสียงอะไรครับ เสียงทุ้มนั่นเองนะครับนักเรียนบางคนอาจจะว่าไม่เหมือนครูไม่เป็นไร นะครับเรียนอาจบางคนอาจจะเป็น เสียง อย่างอื่นก็ได้ นะครับ ต่อมานะครับ ให้นักเรียน เขียนเครื่องหมายถูกนะครับ ลงในรูปดาวใช่ไหมครับหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องเสียงและการกำเนิดเสียงได้ถูกต้องนะครับดาวแรกนะครับ เสียงที่อยู่รอบตัวเรา นะครับมาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกัน นะครับต่างกันก็คือไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ และเสียงจะมีคุณลักษณะที่ ทำไมครับคุณลักษณะแตกต่างกัน นะครับ หรือว่าดาวที่2นะครับเสียงที่อยู่รอบตัวเรามาจากแหล่งกำเนิดเสียง ที่ต่างกัน แต่นะครับจะมีคุณลักษณะที่เหมือนกัน นะครับว่าเสียงที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกัน แต่ว่าจะมีคุณลักษณะที่เหมือนกัน คุณลักษณะเนี่ยครับมันแปลว่า สิ่งที่บ่งบอกนะครับสิ่งที่บอกนะครับคำว่าคุณลักษณะ คำตอบที่ถูกต้องคือ เป็นดาวแรกนะครับเสียงที่อยู่รอบตัวเรามาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกันและเสียงจะมี คุณลักษณะ แตกต่างกันนั่นเอง นะครับ การบ้านวันนี้นะครับการบ้านแบบฝึกหัดหน้าที่13และ14นั่นเอง หนังสือยังคงใช้เล่มนี้นะครับเล่มเดิมนะครับ หน้าที่13นะครับ ดูโจทย์นะครับ ให้นักเรียนใช้ดินสอ ระบายลงในวงกลม นะครับหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง นะครับแล้วก็ใช้ดินสอวงให้เต็มนะครับ ข้อแรกนะครับข้อที่1การกระทำใดทำให้เกิดเสียง ทำอะไรดีครับการกระทำใดครับคำตอบถูกต้องคืออะไรครับเรามาดูช้อยกันก่อนนะครับข้อ1คือร้องเพลง หรือว่าข้อ2นอนหลับ หรือว่าข้อ3นั่งสมาธิ การกระทำใดนะครับทำให้เกิดเสียง คำตอบถูกต้องคือ ร้องอะไรครับ ร้องเพลงเลยก็ฝนตามนี้เลยครับให้ทึบเลยนะครับ มีทั้งหมด10ข้อนะครับ นี่นะครับ หน้า13และ14ทั้งหมดเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการสรุปเรื่องของการกำเนิดเสียงนะครับ สรุปก็คือเสียงเนี่ยก็คือ เสียงก็เกิดจากการ สั่นสะเทือนนะครับ หรือว่าการสั่นไหวของสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ล่องลอยตามอากาศเข้ามาที่หูของเรา แล้วก็ทำให้เกิดเสียงนั่นเอง นะครับ ก็เกิดขึ้นได้หลายเสียงเลยเสียงดัง เสียงเบา เสียงทุ้ม เสียงแหลมนะครับ เราก็จะจำแนกแยกออกมาก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ก็คือเสียงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติที่ครูเคยบอกไปนะครับ ก็คือเสียงของเสียงลมนะครับ เสียงลมพัด เสียงฟ้าผ่านะครับ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติก็คือเสียงรถยนต์ครับ เสียงเครื่องบิน เสียงนาฬิกา เสียงโทรศัพท์เป็นต้นนะครับ วันนี้ก็จบกันเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ